สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่า ข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ขับมอเตอร์ไซค์ในการรับฟังด้วยนะครับ สำหรับตู้กาชาที่เราจะมาวิเคราะห์กันรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นอาวุธ FR ของน้อง Lilisette นะครับ แล้วก็ในตู้เนี่ย ข้างตู้ก็จะมี Jegran นะครับอีกหนึ่งตัว แล้วก็น้อง Shelke นะครับ สำหรับตู้กาชาเนี่ยจะมาวันพฤหัสบดีที่ 8 นะครับ เดือนธันวาคมนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดทั้ง 3 ตัวกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เริ่มกันที่ตัวหน้าตู้เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่จุดเด่นของน้อง Lilisette นะครับ ซึ่งจุดเด่นเนี่ยผมคิดออกอยู่ทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ ตัวน้อง Lilisette เนี่ยเป็นสาย debuff นะครับ ซึ่ง น้อง Lilisette เนี่ยจะใช้ debuff นะครับรวมทั้งหมด 4 ช่องนะครับ โดยที่ 1 ช่องจะเป็น debuff กรอบขาวนะครับ แล้วก็อีก 3 ช่องเนี่ยเป็น debuff ธรรมดา ความพิเศษมันอยู่ที่ debuff กรอบขาวนะครับ ซึ่ง debuff กรอบขาวของน้อง Lilisette เนี่ยมีความสามารถอันนึงนะครับ ที่เพิ่มค่า HP damage ที่เราทำกับ monster ได้นะครับ ส่วนอีก 3-4 ค่าเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะครับ สามารถไปดูรีวิวของน้อง Lilisette อันเก่าที่เป็นเลเวล 80 ได้นะครับ ดูว่า debuff ของ skill LD น้อง Lilisette เนี่ยเพิ่มอะไรบ้างนะครับ ดูได้เลยนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่ 2 นะครับ ก็ buff ต่างๆของ น้อง Lilisette เนี่ยมีทั้งหมด 2 ช่องนะครับ โดยที่ทั้ง 2 ช่องนี้นะครับ เป็น buff ที่เพิ่มค่าต่างๆให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ จุดเด่นของ buff น้อง Lilisette เนี่ย จะมีอันที่เพิ่ม Critical Rate นะครับ 100% นะครับ นั่นหมายความว่า เมื่อมีน้อง Lilisette เนี่ยอยู่ในปาร์ตี้นะครับ จะทำให้ปาร์ตี้ของเรานะครับ สามารถโจมตี Critical Rate ได้ 100% นะครับ โดยที่ถึงแม้ว่า monster จะไม่สามารถเบรกได้ เราก็ยังตี Critical Brave Damage ได้นะครับ จาก buff ของน้อง Lilisette นะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่ 3 นะครับ ตัวน้อง Lilisette เนี่ยสามารถปั๊มเกจ FR ได้นะครับจาก skill 2 โดยที่ skill 2 ของน้อง Lilisette เนี่ยจะสามารถใช้ได้ 8 ครั้งนะครับ แล้วก็ skill LD เนี่ยเมื่อเรากด skill LD แล้วเราจะใช้ skill ฟรีได้ 1 ครั้ง แล้วก็ skill LD เนี่ยเราสามารถกดได้ 4 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดเรากด skill LD แล้ว skill ฟรีเรากด skill 2เนี่ยเท่ากับว่าเราจะสามารถปั๊มเกจ skill 2เนี่ยได้ทั้งหมด 12 ครั้งเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของน้อง Lilisette ทั้ง 4 ข้อนะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่อาวุธ FR ของน้อง Lilisette นะครับสำหรับอาวุธ FR ของน้อง Lilisette เนี่ยเรามาดูกันที่ FR Mode ก่อนสำหรับ FR Mode นะครับมีความสามารถนะครับ โดยที่ความสามารถนั้นเนี่ยไม่มีเงื่อนไขนะครับ เมื่อเราเปิด FR ของน้อง Lilisette นะครับจะมีความสามารถทันทีนะครับ อันแรกนะครับทำให้ปาร์ตี้ฝั่งเรานะครับ สามารถเด้ง Brave แรงขึ้น 30%นะครับ แล้วก็อันที่2นะครับลด speed monster ทั้งหมดนะครับ 30%เช่นกันนะครับ ส่วนเงื่อนไขเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 เงื่อนไข เงื่อนไขก็ง่ายๆเลยนะครับ เงื่อนไขที่ 1 โจมตี Critical Brave Damage นะครับ จะได้ 30%แน่นอนครับว่าตัวน้อง Lilisette มีการแจก buff เพิ่ม Critical Rate 100%อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถทำเงื่อนไขที่ 1 ได้ เงื่อนไขที่ 2 นะครับ เมื่อโจมตี monster นะครับที่มี debuff บนหัวนะครับ จะได้ 5%นะครับต่อ1 debuff ถ้าเกิดเราแปะ debuff monster เนี่ยทั้งหมด 8 ช่องนะครับ ก็จะได้สูงสุดอยู่ที่ 40%นะครับ การโจมตี 1 ครั้งของ FR น้อง Lilisette นะครับ ได้แน่นอนนะครับ 70%นะครับ ถ้าเกิดใครที่อัพเลเวล FR ของตัวละครให้เป็น 30 เนี่ย มันก็จะได้มากกว่า 70%แน่นอนนะครับ จะอยู่ราวๆ 75 80 85 ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของอาวุธ FR น้อง Lilisette นะครับสำหรับข้อเสียของน้อง Lilisette เนี่ยผมคิดออกอยู่ทั้งหมด 3 ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับแน่นอนครับว่าน้อง Lilisette เนี่ยยังไม่มีอาวุธ BT นะครับ ก็ความสามารถที่ buff burst ที่จะให้เพื่อนเนี่ยก็จะไม่มีนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่ 2 นะครับ ตัว FR Mode ของน้องเนี่ยไม่มีเพิ่ม Max Brave Cap ให้ปาร์ตี้เหมือนกับปู่ดอกันหรือว่าเจอาราเนียนะครับที่มีการเพิ่ม Max Brave Cap ให้ปาร์ตี้นะครับ ถ้าเกิดFR Mode ของน้อง Lilisette เนี่ยเอาลด speed มอนออกแล้วเพิ่มเป็น Max Brave Cap 30% เนี่ยผมบอกเลยว่า ความน่าใช้คือเต็มร้อยเลยนะครับสำหรับFR น้อง Lilisette นะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่ 3 นะครับ ถ้าเราเจอบอสเนี่ยห้ามแปะ debuff นะครับ หรือบอสเนี่ยล้าง debuff ตัวเองบ่อยนะครับ ความสามารถFR Lilisette เนี่ยในเงื่อนไขที่ 2 เนี่ยมันก็จะ drop ลงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราโดนบอสล้าง debuff ตอนที่เราเปิด FR ของ Lilisette เนี่ย เราก็ต้องมานั่งเสียเวลาเสีย turn นะครับในการแปะ debuff ให้ครบ 8 ช่องเพื่อเอาเปอร์เซ็นต์สูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอด่านที่บอสห้ามแปะ debuff หรือบอสล้าง debuff ตัวเองบ่อยๆเนี่ยผมคิดว่าใช้ FR ตัวอื่นน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับ เราก็มาดูสรุปตัวน้อง Lilisette กันนะครับสำหรับสรุปน้อง Lilisette เนี่ยผมขอแนะนำให้กดหาอาวุธ FR ของน้อง Lilisette เอาไว้นะครับ เหตุผลนะครับ 1. ตัวน้อง Lilisette เนี่ยสามารถไปได้กับทุกทีมนะครับอาวุธ FR ของ Lilisette เล่นได้กับทุกทีมนะครับ 2. ตัวน้อง Lilisette เนี่ยสามารถปั๊มเกจได้ ข้อ 3 นะครับ buff ต่างๆของตัว Lilisette เนี่ย เพิ่มค่าความสามารถต่างๆให้ปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ ข้อที่ 4 นะครับ ถึงแม้ว่าตัวน้อง Lilisette เนี่ยจะไม่มี Max Brave Cap ให้ปาร์ตี้นะครับ แต่ด้วยความที่ FR เนี่ยมันเล่นได้กับทุกทีมจริงๆนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่มี FR Hope ไม่มี FR Aris หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ FR ของ Lilisette เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งคำตอบให้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มี FR พวก Hope หรือว่าตัวที่เล่นง่ายๆนะครับ ผมก็เลยแนะนำให้กดหา FR ของน้อง Lilisette นะครับสำหรับคนที่ไม่กดเนี่ยก็คงมีแค่อย่างเดียวก็คือไม่มีทรัพยากรทำหรือว่าเพชรหมดไม่มีแหล่งฟาร์มอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงน้อง Lilisette เนี่ยหลังจากที่ได้อาวุธ FR นะครับก็ถือว่าเป็นของดีอีกหนึ่งตัวนะครับ เรียกได้ว่า FR สามัญประจำบ้านได้เลยนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งเหตุผลสุดท้ายนะครับ ที่ผมบอกว่ามันเล่นง่ายเนี่ย ตัว FR ของ Lilisette เนี่ยมัน support ปาร์ตี้ฝั่งเราอยู่แล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอาคอเอาตัวนู้นตัวนี้มาช่วยเสริมเลยนะครับ ตัวน้อง Lilisette แค่ตัวเดียวก็เสริมทุกอย่างให้ทีมกับเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสอยู่แล้วนะครับ แน่นอนครับว่า เปอร์เซ็นต์ที่ได้ต่อ1 turn เนี่ย ขั้นต่ำคือ 70% แน่นอนนะครับ ก็เหมือนกับสมัยก่อนที่เราใช้ FR ของคัมรานานะครับแต่ว่า FR ของคัมรานาเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขจุกจิกตรงที่ว่าจะต้องมีสโนมา buff ธาตุน้ำแข็งหรือว่าจะต้องมีคุราซาเมะมา buff ธาตุน้ำแข็งให้ปาร์ตี้นะครับแล้วก็ต้องโจมตีกลางอากาศมันถึงจะได้ เปอร์เซ็นต์ที่ 85-90% นะครับแต่น้อง Lilisette ไม่ต้องนะครับต่อให้ตัวละครโจมตีแค่ตัวเดียวก็ได้เปอร์เซ็นต์ HP โบนัสแน่นอนนะครับขั้นต่ำ 70% นะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมก็เลยคิดว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่กดหาน้อง Lilisette นะครับ ต่อมาเราก็มาดูตัวข้างตู้กันนะครับก็จะมี Jegran กับน้อง Shelke นะครับซึ่งเดี๋ยวเราเริ่มจาก Jegran ก่อนนะครับถึงแม้ว่า Jegran จะดูไม่หล่อนะครับแต่ความสามารถนั้นเหลือหลายนะครับ สำหรับ Jegran นะครับมีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่คิดจะเล่น Jegran หรือว่าเอา Jegran มาลงทีมเนี่ยบังคับเลยนะครับว่าจะต้องมีอาวุธ BT เขียวเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าความสามารถของ buff burst Jegran เนี่ยมันเอามา combo กับตัวเขาเองนะครับซึ่งถ้าเกิด Jegran ไม่มี BT เขียว ผมก็คงแนะนำให้ไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดใครที่คิดจะเล่นจริงๆนะครับจำเป็นที่จะต้องมี BT เขียวเท่านั้นนะครับส่วนความสามารถ เบื้องลึกของ Jegran เนี่ยก็สามารถดูรีวิว Jegran อันเก่าได้นะครับที่เป็นเลเวล80หรือว่า90ผมก็จำไม่ได้นะที่ผมทำทิ้งเอาไว้นะครับ ก็ไปดูตรงนั้นก่อนนะครับแต่ว่าจุดเด่นของ Jegran ที่ ตัวละครส่วนน้อยหลักไม่ถึงหลัก10ด้วยครับเป็นหลักหน่วยนะครับ ก็คือความสามารถในการตี brave damage ลุงนะฮะ Jegran มีความสามารถนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยคงไม่รู้จักนะครับว่าการตี brave damage ลุงเป็นยังไงนะครับ สมมุติผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับว่าสมมุติว่า monster ตัวนี้เนี่ยมีการเพิ่มพลังป้องกัน 900% นะครับ เวลาตัวอื่นเนี่ยตี brave damage มันจะเข้าแค่1นะฮะแต่ว่า Jegran เนี่ยเมื่อทำ เงื่อนไขของตัวเขาครบเนี่ย การโจมตีของ Jegran จะเป็น damage brave damage เนี่ยจะเป็นสีรุ้งนะครับแล้วก็ brave damage นั้นจะติด cap นะฮะเพราะฉะนั้นต่อให้ monster มีพลังป้องกัน 900% ก็ไม่สามารถป้องกันพลังโจมตีของ Jegran ได้นะครับ สำหรับ Jegran ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นน้อง Shelke นะครับอ๋อเดี๋ยวผมขอวกไปที่ Jegran อีกนิดนึงนะครับสำหรับ Jegran เนี่ยณปัจจุบันตอนนี้นะครับ Japan ก็ยังไม่มีอาวุธ FR นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับ Jegran เนี่ยจะเก่งมากที่สุดกับ monster 2ตัวและ 3 ตัวขึ้นไปนะครับ ถ้าเจอ monster ตัวเดียวเนี่ย Jegran ก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้สำหรับ Jegran นะครับ ส่วนน้อง Shelke นะครับ ในอนาคตก็ยังไม่ได้ FR และอาวุธ burst นะครับ เพราะฉะนั้นน้อง Shelke ข้ามได้ก็ข้ามไปเลยนะครับ แม้แต่ Core Ability ของ Shelke เนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาทรัพยากรไปทำน้อง Shelke แล้วดองคลังนะครับ ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลรายละเอียดต่างๆของทั้ง 3 ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาน้อง Lilisette FR ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ